สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับก็วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้ เจ้าอิเล็กโทรนคีย์บอร์ดนะฮะยี่ห้อ ANGELET นะครับรุ่น XTS 966 นะครับผม วันนี้จะมาสอนวิธีการเลือกจังหวะกลองนะครับจาก EP ที่ 1 เราสอนวิธีการ เลือกเสียงไปแล้ว นะครับทีนี้ก็เราจะไปดูวิธีการเลือกจังหวะกลองนะครับ การเลือกจังหวะกลองนะครับก็คือเรา สำหรับเราเล่น แนวเขาเรียกใส่จังหวะกลองแนว ถ้าเพียบแบบพูดแบบ เข้าใจง่ายๆคือเล่นแนวคีย์บอร์ดอ่ะคือมีจังหวะกลองมีคอร์ดมีอะไรให้นะครับ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ก็กดที่ตัวปุ่มสีแดงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปลดเสียงก่อนเลยอย่างที่ผมบอกว่าเจ้าเครื่องตัวนี้เปิดขึ้นมานะครับ เสียง default ก็คือเสียงเริ่มต้นของมันน่ะ จะค่อนข้างจะดัง เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 11 แล้วก็ลดก่อนนะครับลดมันก็จะมีลบกับบวกก็ให้กดลบนะครับทุกอย่างเวลาเรากดมันจะขึ้นหน้าจอนะ โอเคเอาสัก7แล้วกัน ทีนี้เราจะเลือกจังหวะกลองนะครับก็คือคล้ายๆการเลือกเสียงที่ผมสอนไปใน EP 1 นะครับก็คือ มันก็จะมี number บอกเสียงมันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายมือของผมนะแล้วก็ จังหวะกลองมันอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งขวามือของผมนะครับมันก็จะเขียนเหมือนกันมีรหัสเหมือนกันกลองมันจะมี128 rhythm มันจะมีบอกนะครับก็มันจะมีรหัสบอกนะครับจังหวะ pop and beat 04อาจจะมีรหัสบอกข้างหน้าเหมือนกับการเลือกเสียงนะครับแต่ สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือเราจะต้องเปลี่ยนโหมดเป็น rhythm การเลือกเสียงเรากดที่โทนใช่ไหมครับกดโทนแล้วกด number สมมติเสียงเปียโน00ก็กดโทน00อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราเลือกจังหวะกลองเราต้องเปลี่ยนจากโหมดโทนมาเป็น rhythm ก่อน นะครับ ก็กดที่ rhythm เลยนะครับ ก็จะเป็นมันจะเขียนว่า RHYTHM นะครับก็กดไปครับ สมมุติว่าผมจะเอาจังหวะป๊อป04ผมกด rhythm แล้วก็กด04นะครับ แล้วก็เปิดจังหวะกลองทีนี้เราเลือกเสียงได้แล้วเราเลือกจังหวะกลองได้แล้ว ทีนี้เราก็มาเปิดการทำงานของกลองก็คือเปิดจังหวะก็ปุ่มสีแดงนะครับเป็นปุ่ม start stop นะครับกดไปเลย มันก็จะมีจังหวะดังขึ้นมานะครับ ทีนี้พอเราเปิดจังหวะกลองนะครับมันก็จะมีจังหวะมันก็จะ มีความเร็วในระดับหนึ่ง เป็นค่าเขาเรียกค่า default ค่าเริ่มต้นของมันก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้เราอยากจะบางทีเราอยากเล่นจังหวะเนี้ยแต่อยากให้มันช้าลงหรือให้มันเร็วขึ้นเราก็สามารถปรับได้นะครับเราก็มาดูที่ตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่า tempo นะครับมันก็จะมีบวกกับลบนะครับก็คือ ถ้าเราอยากให้จังหวะมันช้าลงเรากดลบนะครับทุกอย่างที่เรากดมันจะขึ้นหน้าจอนะครับมันจะแสดงหน้าจอว่าเรากำลังกดอะไรอยู่นะมาลองดูนะครับลบกับบวกนะผมเปิดจังหวะกลองก่อนนะครับ ผมอยากให้มันช้าลงผมกด tempo กดลบนะครับ ครับผมกดลบไปเรื่อยๆมันจะมีเห็นไหมครับตัวเลขมันจะลดไปตาม จะประมาณนี้ ถ้าอยากจะเร็วก็ให้ กดที่ tempo นะครับ โอเค แล้วก็พอทีนี้เราได้กลองเราได้กลองจังหวะกลองแล้วเราก็รู้วิธีการ ลดความเร็วของจังหวะกลองแล้ว ต่อไปเราจะมาใส่คอร์ดนะใส่คอร์ดก็คือมันจะมีเสียงดนตรีเสียงคอร์ดให้ ในจังหวะกลองนั้นๆนะครับลองเปิดดูเสร็จ วิธีการใส่คอร์ดนะครับก็คือให้มากดที่ตรงนี้นะครับ finger หรือ single นะครับ single ก็คือในกรณีที่เราจับคอร์ดไม่ได้เราจับคอร์ดที่เป็นฟอร์มคอร์ดสมมุติว่าคอร์ด A จับ3อันอย่างนี้นะครับ นิ้วก้อยนิ้วชี้นิ้วโป้งนะครับ เราจับแบบนี้ไม่ได้ เราก็มากดที่ซิงเกิลเดี๋ยวดูตัวอย่างนะผมเปิดกลองก่อน แล้วผมกดที่ซิงเกิลนะครับแล้วผมกดที่ เจ้าคีย์บอร์ดเจ้าแป้นคีย์โน้ตตัว C ตัวนี้นะครับแล้วมันจะมีเสียงจังหวะคอร์ดให้ มันก็จะเป็นจังหวะมันก็จะเป็นเสียงคอร์ดนี้ไปจนจบเพลงถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนมันนะครับมันจะเป็นคอร์ด C ไปทั้งเพลง ถ้าเราเปลี่ยนคอร์ดสมมติผมเล่นคอร์ด D เห็นไหมดนตรีก็จะเปลี่ยนไป ผมเปลี่ยนเป็นคอร์ด E อันนี้คือในกรณีที่คนเล่นคอร์ดที่เป็นคอร์ดฟอร์มเต็มไม่ได้นะฮะก็แนะนำให้ฝึกจากตัวซิงเกิลนี้ก่อนนะ ต่อไปถ้าเกิดเราจับคอร์ดได้แนะนำให้มากดที่ finger นะครับอย่าหลงกันนะครับมันมีซิงเกิลกับ finger นะครับ finger ก็คือรูปแบบการใช้คอร์ดที่เป็นฟอร์มเต็มนะครับสมมุติผมเล่นคอร์ด A คอร์ด A มันจะต้องจับ3จุดนะครับเดี๋ยว มองเห็นไหมเพราะว่ามันจะหลุดเฟรมกล้องนะฮะผมเปิด finger ผมเปิดกลอง แล้วผมกดคอร์ดนะครับผมกดคอร์ด A นะครับจะเป็นฟอร์มเต็ม3นิ้วกดพร้อมกันลง1เห็นไหมฮะคอร์ดก็จะเปลี่ยนไป ถ้าผมเปลี่ยนคอร์ดเมื่อไหร่ดนตรีก็จะเปลี่ยนไปตามนิ้วเรา จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้วิธีการใช้ single และ finger นะครับ ซิงเกิลก็คือคอร์ดนิ้วเดียว finger ก็คือคอร์ดที่เป็นฟอร์มเต็มของคอร์ดนั้นๆนะครับก็วิธีการใส่ เลือกจังหวะกลองก็จะประมาณนี้นะครับ ทวนใหม่นะครับแบบเร็วๆนะครับผม อยากจะเอาจังหวะอะไรก็กดที่ rhythm แล้วก็กดรหัสครับสมมติว่าเอา06กด06นะครับแล้วก็เปิดจังหวะกลอง จับคอร์ดก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับว่าจะกดซิงเกิลหรือ finger ถ้าคนที่เล่นคอร์ดเป็นแล้วก็กด finger นะครับกด finger ผมจับคอร์ด C ใหม่ครับกด finger จับคอร์ด C จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเสริมอีกนิดนึงคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง เสริมเรื่องการ ปรับโทนของจังหวะกลองบางทีเราจะรู้สึกว่าจังหวะบางจังหวะเนี่ย บางทีมันรู้สึกว่าคอร์ดเสียงมันดังจังหรือเบสมันดังหรือเป็น percussion เสียงจังหวะกลองมันจะดังอะไรอย่างเงี้ยหรือมันเบาก็มันจะมีวิธีการปรับลดแต่ละอุปกรณ์ percussion ตัวนั้นได้นะครับ เดี๋ยวนะครับผมลองเปิดจังหวะที่ง่ายๆจังหวะ00ก่อน จังหวะนี้แล้วผมจับคอร์ดนะลองกด finger คอร์ด C เนี่ยรู้สึกว่าจังหวะเนี้ยเบสมันเหมือน จะดังแบบโดดขึ้นมาเลยก็คือแนะนำให้ ไปปรับที่ตัวนี้ครับตัว Mixer Volume นะครับก็คือเดี๋ยวมาลองดูนะครับเดี๋ยวผมลดเสียงนิดนึง ประมาณนี้ ทีนี้พอเรากด Mixer กดหนึ่งครั้ง มันก็จะเปลี่ยนนะครับมันจะเป็น B กดอีกหนึ่งครั้งเป็น P กดอีกหนึ่งครั้งเป็น C แต่ละ ตัวย่อตัวนี้มันจะย่อสำหรับ การเลือก เรียกอะไร เจ้า percussion ตัวนั้น ทั้ง percussion ทั้งคอร์ดทั้งอะไรเงี้ยสมมติว่า B นี่คือมันเป็นคำย่อนะครับมันก็จะเป็น B ก็คือ bass นั่นเองนะครับ กดอีกครั้งหนึ่ง C คือคอร์ดนะครับ แล้วก็ตัว P คือ percussion percussion ก็คือพวกอุปกรณ์ให้จังหวะก็คือรวมทั้งเป็น พวกเสียงกลองเสียงอะไรเนี่ยก็เรียก percussion นะครับ ทั้งหมดมันจะมีอยู่3อัน นะ สมมุติว่าผมเปิดจังหวะกลอง แล้วผมเล่นคอร์ดก่อนนะ ผมอยากจะลดเบสนะครับให้ไปที่มิกเซอร์แล้วก็กดไปหาที่ตัว B ตัวเบสนะ B แล้วเราก็ลดก็คือตัวนี้นะครับ Mixer Volume นะครับกดลด เห็นไหมฮะ ตอนนี้เบสจะเบาลงนิดนึง หรือถ้ากด ลงไปอีก เบสหายครับตอนนี้ เหลือแค่คอร์ดกับ percussion ก็คือจังหวะ ทีนี้เราอยากจะลดเสียง percussion บ้างนะครับ กดไว้ที่ตัว P แล้วก็ลด percussion เสียงกลองก็จะเบาลงทีนี้ก็จะมีแต่เสียงคอร์ด ก็ลองไปปรับเล่นกันดูนะครับก็ถ้าอยากให้มัน smooth อะไรอย่างเงี้ยก็ลองปรับตรงนี้นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ตัวนี้มัน สำหรับ ในกรณีที่เรามีเพื่อนที่เล่นกีตาร์ หรือ เพื่อนที่เล่นกลองแต่ไม่มีกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยเราใช้ตัวนี้ช่วยได้สมมติว่าเราเล่นกับเพื่อนนะ ทีนี้ เพื่อนเราเล่นกีตาร์อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่คอร์ดเห็นไหม เราก็ใส่แค่ตัวนี้แล้วก็ใส่เบสเข้าไป จับคอร์ดก่อนนะ แล้วก็ลดเสียงคอร์ดไปเลย เห็นไหม ให้มันมีแค่เสียงเบสกับเสียงกลองแล้วเพื่อนเราก็จะเล่นอาจจะเล่นแจมกับเรานะแล้วก็เล่นใส่ตีคอร์ดเข้าไปมันก็ทำให้เราเล่นกับเพื่อนได้ สนุกมากขึ้นนะครับ หรือ เรามีเพื่อนที่เล่นเบส ก็เราก็ไม่ต้องเปิดเสียงเบสอย่างนี้เราก็เสียงใส่แค่เสียงคอร์ด กับเสียง percussion เสียงกลองนั่นแหละก็จะประมาณนั้นนะครับก็คือคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะกับการเลือกเสียงเลือกจังหวะกลองนะครับแล้วก็การ จับคอร์ดจับอะไรอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้จริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะครับแต่ละเครื่องมันก็จะใช้งานคล้ายๆกันนะฮะเพียงแต่ว่า ถ้าราคาที่แพงขึ้นอะไรแบบมียี่ห้ออะไรนิดนึงมันก็จะมีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ อาจจะคุณภาพอาจจะดีกว่าในเรื่องของเสียงเรื่องของอะไรอย่างนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับทั้งหมด ก็สำหรับวันนี้ ก็คงจะ พอแค่นี้ครับถ้ามีอะไรสงสัยไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับมาสอบถามได้เลยนะครับหรือสนใจอยากจะ ดูเจ้าเครื่องคีย์บอร์ดตัวนี้ สนใจอยากได้ไปครอบครองก็สามารถทักมาได้นะครับ ทางเพจของเราก็มีจำหน่ายแล้วนะครับตัวนี้ถ้าเราซื้อตัวนี้ไปนะครับก็จะมีคู่มือให้นะครับ คู่มือการใช้เครื่องแล้วก็จะมีโน้ตสติ๊กเกอร์นะครับก็จะเป็นแล้วก็จะมีโน้ตเบื้องต้น ให้เราไปลองกดเล่นตามนะครับ มันก็จะมีเป็นโน้ตตัวเลขก็จะตัวเลขก็จะแปะตามคีย์เนี่ยครับ จะได้ฝึกง่ายๆ หรือถ้าเล่นไม่เป็นเลยไม่เข้าใจจริงๆทำยังไงก็ไม่ได้ไม่เข้าใจ ก็สามารถทักหรือสามารถโทรคุยกับผมได้เลยโดยตรงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรับสายนะครับ โอเคสำหรับวันนี้วิธีการเลือกจังหวะกลองนะครับเป็น EP 2 ก็ จบลงแค่นี้นะครับ เดี๋ยว EP ที่ 3 เราก็จะมาเจอกันอีกนะครับ เราก็จะมาสอนวิธีการ เลือกปุ่มต่างๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ ก็ รอดูนะครับผมสำหรับวันนี้ EP ที่ 2 นะครับ ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ